วันนี้มาช่วงเที่ยงครับ อากาศค่อนข้างร้อนอยู่เดี๋ยวหาจุดที่ ร่มๆนะครับ ตกปลา <laughs> อุ้ยอุ้ยตัวสวยครับ อุ้ย <laughs> ลากไปแล้วครับ อยู่ อุ้ยอุ้ยสวย <laughs> ปากกาแล้วครับ ลากไปแล้ว ปล่อยมันคืน คืนก่อน อือโอ้ปะปู สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาหาตกปลา คันไม้ไผ่ อยู่แม่น้ำสงครามครับ เป็นการตกปลากาหรือปลาหมอช้างเหยียบ ปลากระแยงปลาขาว นะครับเนาะเหยื่อกุ้งฝอยมันก็จะมีปลาพวก ปลากากับปลากระแยงนี่แหละหลักๆที่กินเนาะ วันนี้มาช่วงเที่ยงครับ อากาศค่อนข้างร้อนอยู่เดี๋ยวหาจุดที่ ร่มๆนะครับ ตกปลา ให้แดดมันเบาลงกว่านี้กันเราค่อยไปหาตกปลาตามจุดที่มัน อยู่กลางแดดพุ่นเนาะ <laughs> นี่ร่มๆก่อนครับนี่โอ้เย็นดีอยู่ มีเหือใหม่พอดีครับย้อนแถวๆนี้แหละ หาได้ปลาจักสองสามตัวนะครับ จุดแรกเรา แหนมันจะใส่ลายเลย อุ้ยอุ้ยตัวสวยครับ อุ้ย อืมน้ำตื้นๆหนึ่งตัวงามสวยครับ มาหนึ่งแต้มครับ งามเลยเนาะ ตัวเท่านี้ก็ยังถือว่าตื้นอยู่เด้ครับนี่ย้อนลงไป แค่นี้ได้ตัวหนึ่งอยู่ มันจะตอดอยู่ครับ นั่นนั่น กาน้อย น้อยส่ำใดเดี๋ยวเบิ่งโตเบิ่งครับ น้อยส่ำใดอุ้ยหลุดจอย ลากเข้าไปแล้วครับ โอ้จมโอ้สวยอยู่แต้มสองครับจุดนี้ ขอนเอียงครับทั้งนั้น มันลงมาในน้ำบ่ แม่นขอนบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ขอนหรือดิน อ๋อ ขอนนะครับ ย่อนแถวๆนี้ละมันน่าจะลงมาในน้ำไปละ มันล่มๆแน่นิดนึงครับ ก็ บ่ฮ้อนปานใดดอกอยู่กลางแดดก็ได้คันลมแรงปานนี้ ผ่านลากไปแล้วครับ อยู่ปะอุ๊ยอุ๊ยสวยโอ้โห งามครับ ครับสวยอยู่ตัวนี้ใหญ่เลย อืมอุ้ยอืม <laughs> นี่หนึ่งแต้มครับ ข้างเรือนี่กินบ่เนี่ย โอ้ยตื่น โอ้กินแล้วโอ้ยดึงเข้าไปข้างในครับ ว่าติดหลุดใจเอ้าบ่คิดว่ามันจะกิน จุดละสองตัว อืม หายเลยครับ มีสำเร็จแล้ว <laughs> ส่งกินอยู่ ลากออกนอกอุ้ยเข้าในแล้วเข้าในแล้วอยู่อือหือสวยอยู่ ครับ อืม ลากเข้าในคือเก่าครับ อยู่ อือหือปากกาคือเก่า <laughs> มันยังเหลือครับโอ้ปลาหลายแท้จุดนี้ เอาอยู่แล้วครับโอ้โหปลาตัวน้อย เหลือแต่ตัวน้อยปะเนี่ย มันไข่ดีครับตัวน้อยๆนี่ก็ได้ ปล่อยนะครับ นะครับลากเข้าไปแล้ว อุ้ย บ่ใหญ่ปานใดครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ครับโอ้โหสวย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  เนี่ย มา ว่ามันบ่มีตัวใหญ่มีอยู่นะครับตั้งแต่ อืม อืม ทรงตัวใหญ่อยู่เดะล่ะ อู้ สวยอยู่นะครับ จมไปแล้ว โอ้ย จมปานนั้นยังบ่ติดอยู่ อื้อ อยู่แล้วครับ อุ้ย ไง อุ้ย สวยอีกแล้ว หนึ่งแต้มครับ อืม ฟ้าฮ้องบึมบัมบึมบัม ฝนส่งจะตกบ่ตกใจครับ ตกทางอื่น เปิดก่อนจะมาฮอด เปิดแล้ว เงียบแล้ว ลากอยู่ครับ ลากไปแล้ว กินคอยคักปลาอยู่นี่ โอ้ย <laughs> จมบุบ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 ลง กาครับ ติดแล้วครับ อุ้ย โอ้ ไปยังนี่ ไปอีได้ ได้ก็กินกุ้งวะ โอ้ โอ้ ขึ้นเรือขั้นใดครับ ค่าทั้งเทิง โอ้ งามอยู่อีไทยก็ได้ หมูไปไทยบ่มันตัวใหญ่เด้ครับ ไปไทยกับตัวใหญ่คัก ดึงแห้งคัก ปลาไทยหรือปลากาวะ เออ โอ้ ปลากาครับ ตัวงามอยู่ อืมฮึฮึฮึ อุ้ย โอ้ ปลาตัวงามอยู่เด้ครับ เอาลงแล้วก็ตอด ทันทีเลย <laughs> ลงไปก็กินเลยครับ ติดอีกแล้ว <laughs> ใส่เดียวกันเบิด ไข่ครับตัวน้อยๆพายเรือกลับไป ทาง หมู่บ้านพุ่นละครับ เดี๋ยวหาฝนตกเราจะกลับบ่ทัน ย้อนเบิ่งก่อนนะโอ้ยฝนก็มาแล้วครับฮ้องบุบบัมบุบบัมมาแล้ว อ่ะ ตกกลับไปนี่ละเนาะครับเนาะได้จักจุดก็ พอได้เติมกัน ก็เอาเนาะ อีกจุดหนึ่งครับ อ้าวย้อนลงก็กินเลยเด้ครับ ตัวใหญ่บ่ โอ้ติด อุ๊ย บ่ใหญ่ปานใดครับ มาเร็วบ่น้อฝนนี่ คือครึ้มมาแล้ว อุ้ย โอ้ตัวนี้สวยอยู่ครับ กินเลิกเลย ติดโอ้ยตัวใหญ่ครับโอ้โห สวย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  หนึ่งแต้มครับ อืมอืมโอ้ยโอ้ย ไปแห้งเถอะ อืม ตัวใหญ่ครับ อืมปลาหลายตัวครับ ปุ่นบอลข้างในปุ่น <laughs> ลากอยู่ลากอยู่ ติดแล้วครับ โอ้โหตัวใหญ่โอ้โห อุ้ยตัวค่อยๆนี่ตัวงามครับ โอ้เหลืองอือหุยครับตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้เนาะมีขอนไม้อยู่นี่ เหือไม้กลางน้ำเลย โอ้ป่าสวบในเหือดีครับวะ ย้อนขางเรือนี่ครับ อืมอืมอืมแต่ตัวใหญ่อยู่อืมงามอยู่ครับ ปนอุปูเลยตัวนี้ อืม บ่ถึก มันคือเต้นแห้ง เอาคือฟูขึ้นโอ้โห กินแล้วฟูขึ้นครับ เสาอีหยังบุครับนั่น แต่มีปลาไปอยู่อยู่ เดี๋ยวเรา รื้อ ผักเกษตรน้ำนี่ออกจักหน่อยหย่อนข้างเสานี่ครับ อืมต่ออยู่ครับต่ออยู่ ขาวว้ย อืมปากกาแล้วครับลากไปแล้ว ปล่อยมันกลืนกลืนก่อนอืมโอ้ปลาบู <laughs> บูบ่ใหญ่ครับปล่อย อืม อุ้ยปลาขาวน้อยบ่ อุ้ยจมมึงสิบ่แม่นมันต้องเป็นปลากา โอ้มาแล้วครับ ปลากำลังงาม พอแล้วล่ะครับ ครับก็เนาะฝนมาแล้วห้องบุมบัมบุมบัมมาแล้ว ปลาก็ได้พอสมควรอยู่นะเดี๋ยวปลาที่เราได้ทั้งหมดครับกับว่า ได้เต็มติ๊กดอกทั้งไตเป็นน้ำแข็งนะครับตัวกระตัวงามอยู่ เทียบกับมือผมกระตัวงามอยู่โอ้ยบ่อยากติงมันครับอย่ามันโดดออกนะ ประมาณเศร้าโตนะครับ สำหรับวันนี้ขอไว้สำหรับนี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ